ท้องสอง จะต้องแตกลายจริงหรอนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ถามกันเข้ามาว่าไม่ว่าจะเป็นท้องแรกหรือว่าท้องสองนะคะก็จะพบเจอกับปัญหาที่หน้าท้องแตกลายเวลาท้องเราขยายใช่ไหมคะเมื่อเกิดการขยายใหญ่ขึ้นตามอายุครรภ์ที่มากขึ้นนะคะและก็เล็กลงหลังจากที่เราเนี่ยคลอดน้องออกไปแล้วนะคะตอนนี้พี่จีน่านะคะลูกคนโตก็สองขวบกับอีกสามเดือนแล้วนะคะแล้วก็คนนี้ค่ะอายุครรภ์ก็สามสิบสามวีคแล้วนะคะ ท้องนี้ท้องสองแต่ว่าเห็นไหมทุกคนนะยังไม่มีร่องรอยแตกลายอะไรเลยนะคะเพราะว่านี่เลยค่ะมีตัวช่วยดีๆนะคะสองตัวนี้เลย จากแบรนด์ Eve นะคะ เป็นสองตัวเด่นๆเลยนะคะจากแบรนด์ Eve ค่ะตัวแรกนะคะก็จะเป็น Eve Stretch Mark Body Oil Gel ค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลนะคะช่วยบำรุงผิวนะคะให้ชุ่มชื้นโดยเฉพาะผิวที่แตกแห้งเป็นพิเศษนะคะบางคนจะรู้สึกว่าคันใช่ไหมก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื่นให้นะคะบรรเทาอาการคันแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยพอเราไม่พอเราไม่คันเราก็จะไม่เกามันก็จะไม่เกิดการแตกหรือบางคนที่เกิดการแตกแล้วเนี่ยตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นทำให้ผิวนะคะสมานแล้วก็ริ้วรอยลดลงนั่นเองนะคะและอีกตัวหนึ่งค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลย Eve Booster White Body Cream นะคะตัวนี้เนื้อเขาจะเป็นเนื้อที่แบบว่ามาร์กหนักๆเลยเหมือนเนื้อเขาจะหนักนะคะเขาซึมซับเร็วมากนะคะซึมเข้าผิวได้รวดเร็วมากไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการความกระจ่างใสนะคะแล้วก็ต้องการความชุ่มชื่นเป็นพิเศษนะคะนี่เลยนะคะตัวนี้นะคะก็ใช้เป็นประจำเช้าเย็นนะคะแหนมเนี่ยสองท้องแล้วไม่มีปัญหาเรื่องท้องแตกลายเลยนะคะท้องนี้เป็นท้องที่สองแล้วนะคะก็ใช้มาตลอดเลยนะคะยังไงก็แนะนำเลยค่ะสำหรับสองตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆแล้วก็กลิ่นหอมมาก หอมสุดๆนะคะไปลองให้ได้นะคะใช้แล้วจะติดใจแน่นอน ตัวนี้นะคะก็เป็นไอเทมใช้ดีบอกต่อนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับทางแบรนด์ได้โดยตรงเลยนะคะหรือว่าตัวแทนทั่วประเทศได้เลยค่ะน้ำไม่ได้ขายนะ บ๊ายบาย